จ้า มีพี่น้องครีเอเตอร์ถามแม่แจ๋วมาว่าบ้านแม่แจ๋วฝนตกบ่พะนะ พยากรณ์อากาศคือว่าขอนแก่นคักแท้ว่าซั่นเด้ บ้านแม่แจ๋วฝนบ่ตกดอกค่ะ คือสิตกนี่ล่ะ แม่แจ๋วก็ถ่ายลมให้เบิ่งอยู่นำเมื่อวานนี่ ก็ดีใจว่าสิเย็นค่ะ คือสิตกบ่ตกค่ะ ฮ้อนอ้าว แต่ว่าอยู่ในเมืองค่ะ ถนนมิตรภาพแน่ บ้านกอกแน่ จ้า แถวบ้านกอก แถวหนองโคตรแน่ ตกว่าซั่น ว่าซั่นว่า น้ำท่วม เป็นตาเหลือตนเพิ่นเนาะค่ะ ห่าลางปีเด้อ หมู่บ้านเขาเจ้าได้ใส่เรือพุ้นเด้ ใส่ขี้เฮีย ใส่เรือ ใส่เฮีย แล้วแต่เฮาสิเอิ้นสระเอียกับสระเอือเนาะ จ้ะ สัญจรไปมา เข้าออก ซื้อกับข้าวมันต้องสู่กันกิน น้ำท่วมไปยาก แต่ว่าบ้านแม่แจ๋วค่ะ ทางขี้ตะโลก ก็บ่แม่นขี้ตะโลกดอก ก็บ่แม่นว่าน้ำท่วม คันฝนตกมามันโหงโลด โหงก็ไปยากมายากคือกันค่ะ ก็ต้องรถใหญ่เข้าออกได้ โชคดีว่าลูกเอารถใหญ่มาถิ่มไว้ให้ ก็พอได้เข้าได้ออก ได้ไปหั้นมานี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้ เว้าเรื่องการสัญจรไปมา เว้าเรื่องความเป็นอยู่ แม่แจ๋วกับตา ตาแต๋วกับยายแจ๋วแหละอยู่นำกันเนี่ย วัย สว คือผู้สูงวัย ผู้สูงอายุนะคะ ก็มาเล่าสู่พี่น้องฟัง ครีเอเตอร์ก็เฮ็ดนำกัน ก็มันจั่งดีค่ะ ขนาดเฮ็ดนำกันยังบ่มีเวลาคุยกันอยู่ <laughs> ห่าลางมื้อก็ตกลงกันไว้เอา ถ่ายไปบ่ถ่ายไปอยู่หั่น เอาไปเอามาก็เลยได้ว่า <laughs> ค่ะ ได้เนื้อหาโดย ได้คอนเทนต์โดยที่ว่า เพราะว่าคอนเทนต์แปลว่าเนื้อหาเนาะ บ่ได้คิดแหมค่ะ เป็นธรรมชาติเนาะ หลายผู้ต่อหลายคนสร้างเนื้อหาก็เป็นตาเบิ่งอยู่ดอก แม่แจ๋วว่าค่ะ ดีอยู่ แล้วก็เพิ่นก็พากันมาอวดประมวลผลได้เท่านั้นเท่านี้เหรียญเท่านี้เหรียญอยู่ แต่แม่แจ๋วก็คาอยู่ดอกค่ะว่า โปรไฟล์คุณมีบางอย่างนี่ บางอย่างมันสิอันใด ก็แล้วแต่เนาะค่ะ แม่แจ๋วก็ถามเพิ่นอยู่ ถามเมตา ถาม AI เพิ่นคือกัน ปานเถาะเฮ็ดไปตามความรู้ที่เฮามีนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ศึกษาไป ครีเอเตอร์รุ่นพี่เพิ่นก็บอกเฮาอยู่ดอกจ้า ดีใจนำกับผู้ทันได้ได้ กับผู้ดีใจกับผู้สิได้ กับดีใจกับผู้ได้แล้ว มีสามอย่างเนาะค่ะ มาเล่าสู่ฟังกัน แม่แจ๋วอัดคลิปสตรีมมื้อละสองครั้ง บาดที่นี่เมื่อวานนี่เทื่อเดียว ครั้งเดียว มันแล้วแต่เวลา แล้วแต่โอกาส อันนี้ก็ค่ำพอดีเลยล่ะค่ะนี่ค่ะ ค่ำแล้ว 6 โมงกว่าแล้วค่ะ จะได้ยินเสียง เสียงจักจั่น บัดนี้ก็ได้ยินเสียงเขียดน้อยค่ะ เขียดน้อย ก็แม่นเป็นตาซังแม่นเขียดตะปาดเด้อค่ะ อยู่ซุหม่องนำโซ่เสื้อผ้า ไปเอาอันทัพพีมาคนแกงก็ยังเขียดตะปาดก็ยังอยู่นั่นอีก บัดนี้หม่องใดที่เป็นกองจองลองแจงแหลงเพิ่นก็ไปลี้ตั๊ว คันแม่นเป็นผู้ย้านเขียดตะปาดสะเดือดสะดวงตาย โชคดีว่าแม่แจ๋วบ่มีแนวย้าน <laughs> บ่มีแนวย้าน ก็เลยบ่สะดวง หาลางเทื่อก็จ่มอยู่ดอกค่ะ คันแม่นหม่องอื่นเขาหมกเด้อซั้นดอก อยู่นี่มันเขาเจ้าบ่หมก <laughs> บ่มีผู้กินจ้า นั่นเห็นบ่ เสียงเขียดเด้อค่ะ นี่ก็ได้ เสียงเขียด ค่ำแลงมาเนาะพี่น้อง